ดูตรงนี้ พี่จะทำให้
ไม่เป็นไรค่ะหนูจะลองดูเอง
โอเค ถ้าเจ็บโอ้ยนะคะ บอกพี่ได้นะ ครึ่งทางแล้วค่ะ ถ้ามันแน่น เอาอันนี้ตามนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์เสร็จค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ โอเค ระวังล้มนะลูก เดี๋ยวล้มนะคะ หนูถอดถุงเท้าก่อนดีไหมคะลูก ถอดไหม เดี๋ยวพี่ให้ให้ให้คุณลุงเขามาถอดให้เอาไหมคะ นิดนึงนะคะ นี่แง่งแง่งเขา
โอ้โห
อย่าเอออย่าเออเขาสิฮู้ว่าเฮาเป็นไทบ้านใด อันโอ้ยค่ะว่าอย่างงี้
โอ้เจ็บอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ เออ เขาฮู้เบิดแล้วจ้าว่าเฮาเป็นไทบ้านใด แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกค่ะเนาะฮู้แต่กันในนี่เนาะ กับคนดูซำนี้เนาะเอาไป
อืมกี่จุด
ทำไมเจ็บกว่ารอบที่แล้ว
มันใหญ่อยู่นะคะ
หนูมาดู
ดูสิคะ
ไม่เจ็บขนาดนี้
หนูมาดูสิ
ดูสิคะ อ่ะ นิ้วชี้ทั้งเล็บเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปไว้ให้นะคะ ตึ๊บตึ๊บยิ้มนะคะ พี่ถ่ายรูปให้